ที่เป็นออนไลน์เขาเปิด เขาเปิดเที่ยง เที่ยงเจ็ดนาที ผมเช็คในระบบ ก็สิซื้อเลยนะครับก็สิซื้อเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ใบ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ใบนะครับ ขออนุญาตบอกเลขที่ผมจะบอกต่อไปนี้ ทุกคนกดแชร์ผมได้บอก ทุกคนกดแชร์ผมได้ไหม เลขที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ ผมซื้อแบบไม่กลับอีกแล้ว ผมซื้อแบบไม่กลับอีกแล้ว ก็คือ ทุกคนต้องกลับ เข้าใจไหม หรือไม่ หรือไม่ ก็ไม่ซื้อตามผม ไปซื้อกลับอย่างเดียว เข้าใจไหม ขอบคุณอาจารย์แปดสี่ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย แต่เบิดมือเบิดเว้นผมบอกรวดในกลุ่มน่ะนะ เข้าใจไหม เออ ทุกคนคือผมอาจจะแบบช้านิดนึง เพราะว่าคอมเมนต์มันมาช้า คอมเมนต์มันมาช้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมอาจจะอ่านไปซ่านิดนึง ไปจังหน่อยแล้วผมก็กลับมา เพราะว่าคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะครับ มันขึ้นช้า เข้าใจไหม เข้าใจหรือยัง ถ้าผมซื้อตัวไหน ผมจะไม่ซื้อเลขกลับ ถ้าผมซื้อตัวไหน ผมจะไม่ซื้อเลขกลับ ให้พี่น้องนะ กลับเอา กลับเอง หรือถ้ารู้สึกว่ามันจะหมดเงินเยอะ คือผมบอกเลยว่าผมซื้อลอตเตอรี่อ่ะ ผมช่วงนี้ผมซื้อลอตเตอรี่ถูกยาก แต่ถ้าดวงมันมาจะให้โชค ถ้าดวงมันมาจะให้โชคนะครับทุกคน ผมซื้อตัวไหนมันจะออกตัวกลับ เรา แต่ก็ไม่แน่นะ ผมอาจจะมีโชคก็ได้ คนว่าอาจจะมีโชค มันอาจจะออกตรงๆกับตัวของผมก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกลับ เข้าใจไหม มันอาจจะออกตัวตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับก็ได้ สมมุติว่าผมชอบตึ๊ดๆ มันก็ออกตึ๊ดๆ สมมติ สมมติผมชอบติ้งตอง มันก็ออกติ้งตอง เข้าใจไหม แต่ถ้ามัน แต่ถ้าผมชอบติ้งตอง มันออกต้องติง ก็คือเจ้าก็สิถือเลย ถ้าเจ้าถูกแล้วก็ประหยัดเงินซื้อด้วย เพราะว่าไม่ต้องซื้อตามผมไปซื้อเลขที่กลับ เข้าใจไหม แล้วเวลาผมให้ในกระดาษนะครับ แล้วเวลาผมให้ในกระดาษ ผมก็จะให้ ผมก็จะให้ตามผม ไปใช้วิทยานกลับเอาเอง ตัวที่ผมเขียนให้เนี่ย เข้าใจบอนะครับ เอาไปกลับเอาเอง เดี๋ยวผมจะเขียนให้แล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้กองสลากพลัดเปิด ผมจะไปซื้อฝ่าวซื้อก่อนหมู่ก่อนพวก รีบซื้อก่อนเพื่อนก่อนฝูงนะครับ ฟ้าวย่านบ่ท่าน พี่น้องครับ ฟ้าวย่านบ่ท่าน ถ้าพี่น้องกดแชร์ให้ ใครที่อุดหนุน มะขามน้ำพริก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าบูชาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนผมรับยอดผมให้เลขไปแล้ว ตัวเดียวกัน ให้ตั้งแต่วันที่สอง วันที่หนึ่งวันที่สองแล้ว ไประยองไปแถวไหน โอ้ผมยังไม่รู้เลย <laughs> ผมยังไม่รู้เลยว่าเลขอัน ผมเพิ่งรู้วันนี้ เพราะว่าเลขตัวเนี้ยผมให้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่สอง ทำไมผมถึงบอกว่าอย่างนั้น เพราะว่าผมอะส่งให้คนที่ซื้อน้ำพริก คนที่ซื้อน้ำพริก คนที่บูชานั่นนู่นนี่ บูชาน้ำหอม ซื้อน้ำพริก ซื้อมะขาม ผมส่งให้แล้วตั้งแต่นู่น แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาตรงกับเลขที่มันจะดัง พอผมเห็นวันนี้ผมก็ตอนแรกผมยังจะไม่ยังยังไม่บอก ผมรอซื้อให้ได้ก่อน ผมรอซื้อได้ก่อน ผมจะยังไม่บอก แต่ไปไปมามายังไงก็อั้น ยังไงก็หาซื้อยาก ผมก็เลยบอกเลยดีกว่าทุกคน แต่ก็เอาติดไว้ ติดลอตเตอรี่ไว้ ถ้าเราหาซื้อไม่ได้เราก็ซื้อลอตเตอรี่ ทุกคน ถ้ามันหาซื้อบ่ได้ เฮาก็ซื้อลอตเตอรี่ อย่างนั้นก็สิถือลอตเตอรี่ไป เข้าใจบ่ อันก็เอา เอาอีกห้าสิบคน ขอคนอีกห้าสิบคน คนบ่อีกห้าสิบคน พี่น้อง พี่น้องคิดว่าเลขหยัง พิมพ์มา คิดว่าเลขอะไร พิมพ์มา เอาแบบคนที่ยังไม่รู้นะ คนรู้ไม่ต้องพิมพ์ ทำไมโดนลบออกจากกลุ่มแจ้งแอดมินเลยครับ มีมิจฉาชีพมาป่วนนะคะ มีคนมาป่วนกลุ่มลบออกจากกลุ่มหมดเลย ผมก็โดนลบกลุ่มสิบเอ็ด อันก็เอา เอา คิดว่าเลขอะไร คิดว่าเลขอะไร เจ็ดสามมาสั่น คุณก่อนว่าเจ็ดสาม สองเจ็ด หนึ่งแปด ทำไมมันจะอั้นล่ะทุกคน เราต้องแบบ อธิบายด้วยว่ามันเลขอะไร ทำไมมันถึงจะอั้น ทำไมผมมั่นใจแบบ มั่นใจขนาดนั้นว่าทำไมมันจะอั้น ทุกคน เขียนมานำว่ามันเป็นเลขอะไร <laughs> ทุกคน เขียนมา มันเป็นเลขอะไร ทำไมมันถึงจะ จะต้องดังอะไรขนาดนั้น เออ ทำไมมันต้องดังอะไรขนาดนั้น เขียนมาด้วย นะครับ อ้าว พันหนึ่งแล้วตามสัญญา เอาแคปได้เอา หายแล้วทุกคน ต้องเบิ่งบ่ฮอดพัน แล้วผมจะเล่าให้ฟัง สองหนึ่งไม่น่าจะออก ทุกคน มาจะเล่าให้ฟัง สองหนึ่ง สองหนึ่งไม่น่าจะออก สองหนึ่งไม่น่าจะออก เพราะมันจะตรงเกินไป เข้าใจไหม ถ้าเรามองโดยการวิเคราะห์นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ อันนี้เลขผมให้มาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะรู้ว่านายกจะเกิดวันนี้นะ ตั้งแต่ผมรู้ว่าตั้งแต่ก่อนนายกจะเกิดวันนี้นะ ผมให้มานานแล้วนะทุกคน แต่ว่าพอรู้ว่านายกเกิดวันนี้ ผมยิ่งมีความเชื่อมั่นและความมั่นใจว่า มันสิออก แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าอย่างเดียวเลย สองหนึ่ง สองหนึ่ง เขียนให้เบิ่งเลย เดี๋ยวผมจะเขียนลง TikTok มันจะไม่ออก สองหนึ่ง หกแปด เป็นเลขวันอายุนายก ไม่ออก สองหนึ่ง วันเกิดนายก ไม่ออก ผมว่ามันจะออกตัวกลับ หนึ่งสอง มันจะออกตัวกลับหนึ่งสองเพราะว่าทำไมมันถึงต้องมาออก นายกอะ แล้วสิแบบว่า มันใกล้ถึงช่วงหาเสียงแล้วไงทุกคน ผมว่ามันก็มีโอกาสนะทำให้แบบว่าคนพูดถึงนายก นายกมากขึ้นเผื่อคนถูกหวยจากวันเกิดนายกคนก็จะขอบคุณนายกขอบคุณลุงขอบคุณลุงตู้สิแหม ผมว่ามีโอกาสสูงมาก ที่มันจะออกเลขนี้ มีโอกาสสูงมาก ที่มันจะออกเลขนี้